สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับผมใน Close Beta รอบที่ สอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เขาเปิดเซิร์ฟนะครับเอ่อเป็นวันสุดท้ายที่เขาเปิดเซิร์ฟ ซึ่งก็คือวันที่ ห้า มีนาคมเขาจะปิดเขาจะปิดเที่ยงคืนนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นตัวละครนำโชคของเราดีกว่าว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมไปไม่รอช้าเข้าเกมเลย เดี๋ยวนะทำไมมีพร้อมแค่ สองคนเนี่ย มันจะเข้าไหมอ่ะ ไอ้สองสองคนที่ไม่ได้กดพร้อมจะเข้าไหมอ่ะไม่ใช่เปิดมามีเราแค่สองคนนะ เอาล่ะมาลุ้นกันเมื่อกี้มีคนไม่ได้กดพร้อมสองคนฮะ อ่าเข้ามาโอเค ก็ยังชั่วตกใจหมด ไปเราไปหากล่องกันเถอะ โอ้ลงเลยเจอโอแป๊บเดียวเจอผีเฉย ไม่เจออะไรเลย อยากหากล่องทูบก่อนนะ ทำไมมันหายากหาเย็นอย่างนี้ หรืออาจจะอยู่อีกฝั่ง ต้องการตะปูโอเค ไม่ประเด็นคือเราหากล่องยังไม่เจอ กล่องจ๋า อ่านี่ไง มาครับมา Q E Q โอ้ย โอ้ยไม่อยู่ไม่เปิดแล้วเปิดเองละกัน <laughs> หนีก่อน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  เมื่อกี้จะเปิดกล่องได้อยู่แล้วเชียว โอเคครับ ต้องการธูป แล้วกล่องอยู่ตรงไหนอ่ะ กล่องจ้า เข้าไปดูข้างใน ไม่มีอ่ะ กล่องหายากหาเย็นเลยขนาดนี้เนี่ย หืม มีคนไหว้อ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเขาไหว้ดีกว่าเจอเจอที่หนึ่งละ ลงสิครับรออะไร ไม่อยู่ให้โดนหรอก <laughs> เอาล่ะปล่อยให้เขาข้างล่างเขาตีกันไป ครับ ไปข้างล่างเขาตีกันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาหาข้างล่างก่อนละกัน อ๋อนี่ไงวิญญาณ วินอ้าวพี่วินอยู่ข้างบนวิญญาณเพื่อนอยู่ข้างบน มีคนเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งตรงนั้นกัน อ๋อมีคนมาเปิดแล้ว ทำตรงนี้เลยละกัน ตอนนี้ต้องการตะปูมากๆ เฮ้ย อี อ่ะขอกินน้ำก่อน อีจ้า E Q Q อุ๊ย แย่ละเราลงข้างล่างก่อนเพื่อนเราลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อน เอ้าเฮ้ย อ๋อติดบั๊กโอ้โหตกใจหมด ลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อน ค่อยอ้อมขึ้นมาครับ หาตะปูไม่เจอ โอ้โหมาเลือดโชคงี้หนีเลยเอ้า โอ้โหแล้วเรามาหาผีถึงที่เลยเนี่ย เออเราต้องล่อผีสิ โอ้ย นี่สวนซะเลยเป็นเลขแปดเอาไหมล่ะหนีก่อน กล่องยันอยู่ตรงนี้ ไปไปเราต้องให้เพื่อนไปทำพิธีก่อน เราล่อผีอยู่ตรงนี้เอง โอ้ย โอ้ย โดนเนี่ย อ้าว เหมือนมันติดบั๊กอะ ตอนเนี้ย ไปทำพิธีที่ค้างเอาไว้พิธีหนึ่งอะมันอยู่ข้างบน อ่ะมีคนเก็บวิญญาณเราขึ้นมาละ ไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> โอ้โดนปูนทับ เอาปูนออกได้ไหมเนี่ย โอ้ยลำบากแค่นอขอบคุณครับ เออเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยเฮ้ยเปิดกล่องยันนี้ก่อน จะได้เร็วๆ Q E Q เนี่ยพอไม่ท่องแล้วสติหลุดเลย <laughs> ครั้งเด้งเหรอ ทูบจ้า ทูบจ้า แล้วค่อยต้องไปทำตรงไหน โอ้ย ติดต้นไม้ โอ้ย ไปไกลๆ ให้ทำพิธีก่อนได้ไหม ให้ทำก่อนได้ไหม ให้ทำก่อน เฮ้ย ทิ้งทูบดีไหมหนอ ได้ ไม่โอ้ยแล้วฟันปุ๊บลงข้างล่างปั๊บเลยตรู เอาละเราขึ้นไปข้างบนก่อน เมื่อกี้เห็นมันจะเจอวิญญาณ เฮ้ย อ้าววิญญาณไม่อยู่แถวนี้หรอ มีคนเก็บไปแล้ว มีคนเก็บไปก่อนหน้าเราแล้ว อ่านี่วิ่งฝ่าผีให้นี่ช่วยก่อน ต้องรอต้องรอไปทางอื่น ต้องรอไปทางอื่น ให้มันมาทางเราให้มาหาเรา ให้มาหาเรา มาหาเราสิ เพื่อนไม่มาผีไม่มากับเราอ่ะ ถ้าไม่มาก็ขอทำพิธีเลยแล้วกันนะอันนี้เราเก็บทูบนี่หว่า ตะปูหาไม่เจอ กล่องยันจ๋า เวลาเหลือสองคน อ้าว เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย เออเออเราล่อไปก่อน เราล่อไปก่อน ไปตะตามเรามา ตามมา ตามมา นายยามจ๋า ไปทำพิธีด้วยนะ เราไม่น่ารอด จริง เราไม่น่า ไม่น่ารอดจริงๆ นี่เราล่อไปทางอื่นอยู่แล้วเนี่ย ลงมา ลงสิ <laughs> เออใครยังชั่ว เอ้า แล้วผีมันทำอะไรกับเราเนี่ย งั้นไปทางนู้นก็ได้ คืออะไรอะงง อยู่ๆผีเดินแทงเราแล้วก็เดินจากไป สงสัยไปหากับพี่ยาม ลอดท่อไปแล้วกัน โอ้โห มาโผล่ห้องน้ำเลย ตอนนี้ต้องไปทำพิธีก่อน อ่า นี่ไง ใช้เลย อ้าว เติม stamina แต่ไม่เติมเลือดให้ อันนี้ต้องมีสติ โอเค ใกล้เสร็จละ Q E Q E E Q ขอร้องล่ะเลื่อนเร็วๆ ขอร้อง Q E E Q E Q วิญญาณเจอเราแล้ว ผีมันเจอเราแล้ว พี่ที่ที่นี่อยู่ข้างล่างเราต้องลงข้างล่างก่อน มันเจอเราแล้ว มองหาว่าโอ้ย เหลือยามคนเดียว โอ้ย ใช่ ใช่ นั่นแหละ เออ หรือว่าบางทีเขาอัปเดต บางทีเขาน่าจะอัปเดตด้วย เพราะว่ารอบก่อนเรียบร้อยครับ รอบก่อนมันเป็น สองจุดศูนย์จุดแปด อันนี้แล้วที่เราเล่นเมื่อกี้มัน สองจุดศูนย์จุดสิบ น่าจะอัปเดต เอ่อ น่าจะบั๊กเกมนั่นแหละ <laughs> โอ้ย ไม่รอดครับ โดนกำจัดอีกแล้ว โอ้ย เออ โอ้ย ไม่รอด ไม่รอด มา เล่นต่อ